ไป
รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่เหมาะแก่ผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ก้องห้วยไร่ขอนักศึกษาห่านและหงติดฝิ่นที่ฟ้องรถไอติมแอปเปิลจอดไม่ทันใจคอพี่ทำด้วยอะไร คุยข่าวให้ข้น ใหม่สดเสมอ ในข่าวข้นหวานมัน กับนักชงข่าวมืออาชีพนันทวัฒน์ สาริกาณัฐวัฒน์ วุฒิช่วยและ ศรีเรืองญา ดำรงชีพ
อืม อืม อืม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมไม่อยากเป็นนักร้องครับ
อ้าว นี่มันหนทางสู่แบบว่าสตาร์เลยนะแบบดวงดาวนักร้องร้องให้โลกจดจำ
ร้องไม่ทุกวัน
ร้องไม่ทุกเรื่องและนี่คือข่าวข้นร้องมันฮะวันนี้
หวานมันครับหวานมันครับ
ข่าวข้นหวานมันนะครับประจำวันที่21
ร้องไง
มิถุนายน 2566 ครับอยู่กับพวกเรา3คนตรงนี้นะครับผมนัทนันทวัฒน์ครับ
ครับ
ผมเป็นเอณัฐวัฒน์ครับ
และคุณคือ
แล้วก็ สรัญยูดำรงชีพครับ
ไม่ใช่นะ
สีเรืองยาแล้วเนาะ
ไม่ใช่สีเรื่องยา
ตกลงกูเป็นเฮียอะไรกันแน่ครับเนี่ย
คุณสรายุรงชีพเอาวันนี้คุณณัฐวัฒน์มาแทนคุณวัชรพงศ์วันหนึ่งนะฮะ
ผมเนื่องด้วยเหตุการณ์ที่เนื่องด้วยจากสถานการณ์ณตอนนี้นะผมที่อยู่ในช่วงของช่วงสอบนะครับผมแล้ว
วันนี้ ใช่เป็นอยู่ในช่วงสภาวะของการสอบนั่นเองครับ
ผมฉะนั้นวันนี้เรามาเริ่มข่าวกันแรกกันเลยนะครับ
เริ่มข่าวกันแรกเลยนะฮะจังหวะนี้
ครับผม
เริ่มข่าวแรกกันเลยแล้วกันสำหรับคุณณัฐวัฒน์วุฒิช่วยวันนี้
ข่าวแรก ครับผมอันนี้นะฮะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ การส่งสินค้าส่งของ นะ
ครับ
อืม
คืออย่างที่เราบอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมีการส่งของกันไปกันมาเนาะ
อือฮึ
ส่งของไปส่งของมาแล้ว
เป็นการส่งของเป็นระบบการส่งของที่แบบเราสามารถเรียกให้เขามารับแล้วไปได้
ใช่ครับ แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ย
ในลักษณะประมาณนั้น
มีเหตุการณ์ของผู้ใช้บัญชีหนึ่งครับผมขออนุญาตไม่เอ่ยนามนะครับผมเขาบอกว่า
ครับผม
เขาโพสต์ลงในกลุ่มพูดคุยทั่วไปลาลาไดรเวอร์และไลน์แมน
เป็นกลุ่มส่งของทั่วไป
ใช่ถึงออเดอร์ที่แปลกประหลาดครับผมที่ตัวเขาเองนั้นได้รับนะฮะ
โอเคน่าจะรู้นะครับว่าจากเจ้าไหน
ครับ
ซึ่งประกอบไปด้วยสินค้านะครับฟังดีนะฮะมีผักสด80กิโลกรัม
ฮะครับ ครับ
ทุเรียน100ลูก
อืม
100ลูก100ลูก
ร้อยลูกเลยล่ะ
ส่งในระยะทางประมาณ2กิโลเมตร
โอ้
ค่าบริการ110บาท
ขอโทษ
ครับ
ครับ
ซึ่งถ้าคำนวณแบบง่ายๆนะสมมุติทุเรียนลูกละ1กิโลกรัมนะครับรวมๆแล้วพี่ไรเดอร์คนนี้จะต้องขนเกือบ200กิโลกรัมเลยนะครับ
โอ้ตายแล้วแบกมอไซค์ขนส่ง
แล้ว200 กิโลกรัมนี้ไม่ได้ขนด้วยรถแต่อย่างใด
อันนี้ขนด้วยอะไรฮะ
มอไซค์
มอเตอร์
เดี๋ยว บิ๊กไบค์ยังขนไม่ยังจะขนไม่ไหวเลยนี่เอามอเตอร์ไซค์เฉยๆนะ
ไอเชี่ยบิ๊กไบค์เจอทุเรียน3 โลก็เอียงข้างแล้วพี่ นี่อะไรร้อยลูกเนี่ย
งานนี้ครับผม งานนี้นะฮะชาวเน็ตนะครับผมแห่มาแซวกันใหญ่เลยนะฮะว่ามันไปมอเตอร์ไซค์ได้เหรอคะทุเรียน100ลูกเนี่ย
อะไรนะฮะ ชาวเน็ตแห่แซวในนั้นมีขนส่งแห่แซวไหมฮะ
ถ้าเป็นเจ้าอื่นมาแซวอันนี้ก็ค่อยมาพิจารณากันอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับผมเจ้าอื่นคนได้มากกว่าครับคุณตรันยู
โอ้ตายแล้วไม่น่าทับกันด้วยเรื่องนี้นะ
อ๋อไม่อยากขิงกันเลย
แล้ว นี่คุณอย่าบอกอย่างนี้อันนี้คือข้อความแรกสำหรับการแซวแซวที่สองผมเขาบอกว่าลูกค้าก็บอกว่าครั้งที่แล้วยังไปได้เลย
แล้วครั้งที่แล้วขนอะไรไปก่อน
ครั้งที่แล้วมันขนอะไรไปอ่ะ
แต่ปุ๊บโอ้ยอันนี้ออกอากาศได้ไหมเนี่ย
อะไรอ่ะแป๊บนึงนะฮะผมว่าประเทศไทยตอนนี้ ผมว่าออกได้อันนี้บอกทีมงานขนส่งทีมงานส่งออกอากาศภาพตรงนี้นะครับถ้าพี่เล่พูดแป๊บก็ตัดภาพไปข่าวต่อไปเลยนะฮะ โอเคอ่ะพี่เล่เชิญฮะ
อ่ะผมขอพูดสุดท้ายก่อนนะฮะโดยคนโพสต์ดังกล่าวนะผมไม่ระบุว่าในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยพี่ไรเดอร์คนนี้แกกดรับงานนี้หรือไม่นะครับผมแต่เจอเรื่องนี้เข้าไปก็โดนแซวไปเหมือนกันนะผมและสุดท้ายแซวคำสุดท้ายผมคือ
ครับผม ก่อนอ่ะ โอ้โห
84,000 เซลล์ขอบคุณครับ
เฮ้ยมันเกี่ยวใช่ไหม
เกี่ยวแหละ
เกี่ยวแหละ
นี่กูอ้อมแล้วนะนี่ผมอ้อมแล้วนะ
นี่อ้อม นี่อ้อมมากเลยนะผมเห็นเมื่อกี้มันหนักกว่านี้เยอะเลย
หนักกว่านี้เลย
อ้อมตรงไหนพี่เปเล่ชัดๆ ถ้าอ้อมจริงต้อง
ไปถัดไปข้อที่ต่อฮะ
ดูนะฮะ
ทำอีเมาส์แล้วสิ
ครับผมคุณสรัญยูฮะคุณสรัญยู
ครับ
ครับรายการข่าวแม่คุณนี่ตลกจริงๆ คุณนี่ตลกชายยอดถามคุณสรัญยูก่อนถ้าคุณเป็นไรเดอร์คุณกดรับ
อ่า ผมจะมองว่าเป็นพวกกัน
แม่งให้ 100แม่งให้ 110 บาทอ่ะ
จะมองว่าเป็นพวกกลั่นแกล้งแล้วอาจจะขอยกเลิก cancel ขอ cancel order ไปแล้วก็บอกเขาไปว่าไม่รับนะครับอะไรอย่างงี้ไปแล้วกัน
ใช่ผมว่าก็ cancel ได้เนาะงานพวกนี้แล้วมันแบบเป็นงานที่ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่อ่ะพักสมองกันเรื่อง
อืม
84,000 เซลล์เมื่อกี้นะฮะกลับมาในเรื่องของ
อุ้ยเรื่องของคุณเลยนี่
ใช่เรื่องของผมเองฮะคุณตรัญยูคุณณัฐวัฒน์ฮะ
ครับ
ปกติแล้วนะฮะ คุณเคยเจอเหตุการณ์ประหลาดอะไรในสวนผักสวนผลไม้กันบ้างไหมฮะ
ถ้าสวนผักสวนผลไม้เหรอมีจำพวกแบบว่าถ้าเป็นปกติเลยนะมีจำพวกนกพวก
เคย
ศัตรูพืชหรือว่าก็แบบพวกนกพวกกามากินอะไรพวกเนี้ย
นกกาไปกินแล้วคุณตันอยู่
ก็เคยเจอประเภทแบบถ้าในสวนผักใช่ไหม
ในสวนผักแบบอาจจะมีความเสียหายหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบพวกอะไรพวกนี้ว่าไป
เจอคนบาดเจ็บอะครับคุณ
ครับ เจอคนบาดเจ็บอะไรอย่างงี้ว่าไป
เพราะว่าสวนผัก
เออโอ้ยตายแล้ว
แป๊บนึงนะคุณธนันยูตลกอีกแล้วเหรอฮะ
เล่นสวน มีคนสวนผักนะฮะสวนผักปุ๊บมันล้ม
ในสวนผักฮะ
สวนกับผัก
อ๋อครับผมข่าวที่น่าสนใจในวันนี้นะครับก็เป็น
<laughs>
คุณธนันยูครับ ตลกจริงๆไม่เดี๋ยวเราว่ากันว่าสวนผักเอาจริงดิคุณ
จริง
จริงๆคุณเคยเจอไหม อะไรนะ
อะไรนะ
ไม่คุณเคยเจอไหมเอาจริงๆคุณเคยเจอไหม
สวนผักไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่
แต่อันนี้ผมมาไปสวนหนึ่ง
อืม
ที่สโลวาเกียครับผม
ครับ
เรื่องราวนี้เป็นปัญหาที่ชวนหัวปีแปะกอแน่ๆนะฮะในเรื่องนี้
จนปวดหัวครับผมปวดหัวก็พอ
ชวนปวดหัวโอเคนะฮะสำหรับชาวสวนในเมืองโคมาโนนะครับผมของสโลวาเกียตรงนี้นะครับผมซึ่งตรงนี้มีข่าวโหดมากหาเดือดร้อนแน่นอนเจอปัญหาหนักฮะ
ครับ
หงส์ติดฝิ่นกว่า200ตัวบุกถล่มสวนฮะ
ฮะ
ครับ ไม่
หงส์ติดฝิ่น
หงส์ติดฝิ่นนะฮะ
ทำไมฮะ
ครับผมตรงนี้ฮะที่สโลวาเกียนะครับพวกเขากำลังเผชิญปัญหากับหงส์ติดฝิ่นนะที่เข้ามาบุกทำลายสวนดงดอกไม้ดอกป๊อปปี้ฮะ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ครับ
ผมไม่รู้เขาวิจัยยังไงเขารู้ว่าหงส์ที่ติดฝิ่นได้ยังไงนะฮะในชาวสวนโคมาโน่นะครับได้เล่าว่าในหงส์เหล่านี้เนี่ยเดิมทีแล้วเขาเข้ามาใส่ในพื้นที่เนื่องจากมีแอ่งน้ำในขนาดใหญ่ตรงนี้ที่เกิดขึ้นนะฮะแต่แทนที่จะกินพืชหรือแมลงในปกตินะครับหงส์ก็กลับไปกินเมล็ด
อืม
ดอกป๊อปปี้แทน
อืม
ซึ่งนะครับถ้าเปรียบเทียบกันเมล็ดดอกป๊อปปี้นะครับถ้าเทียบกันในนั้นจะมีสารเสพติดอยู่นะครับเป็นสารประเภทฝิ่นนั่นเอง
ครับ
เนาะก็คือว่าเหมือนแบบไปเฉี่ยวกัดตรงนี้เข้าไปนะครับซึ่งทำให้ทุกวันตอนนี้นะฮะติดฝิ่นอย่างรุนแรงนักบนวันไม่เอาอะไรเลยนะฮะเล็มอย่างเดียวนะครับ
อ๋อเล่มปิ่น
เล็มเมล็ดป๊อปปี้นะที่มีสารเสพติดอย่างฝิ่นอยู่นะครับ
ฮะ
แล้วตอนนี้ไม่ต้องห่วงนะฮะบินไม่ขึ้นนะฮะต้องเป็นเหยื่อนักล่าหลายคนนะฮะแล้วก็ตอนนี้ก็เหมือนว่าห่านหงส์ตรงนี้หลายตัว นะฮะกูจะบ้านะครับ ติดฝิ่นแล้วก็
เล่น ติดฝิ่นขนาดนี้
สร้างความโกลาหลใหญ่โตมากบางทีก็ไล่ก็ไม่ไปหรือว่าเป็นโดนตกเป็นเหยื่อของนักล่าไปนะซึ่งตอนนี้ในปัจจุบันคนรักสัตว์และอาสาสมัครก็พยายามเข้ามาย้ายหงส์พวกนี้ออกแล้วแต่เนื่องจากมันสูงเกินนะฮะมีโอกาสสูงมากที่ตัวหงส์จะกลับมาอีกก็เลยจะมีหนุ่มคุ้มครองธรรมชาติแห่งสโลวาเกียนะครับผมก็เลยเตือนว่าให้รับมืออีกครั้งหนึ่งและ
อ่า อ่า
รวมถึงขอการอนุญาตในการจัดการสัตว์พวกนี้อยู่ในคุ้มครองเอาไว้ด้วยฮะผมแคทดัมรายงานตรงนี้ขอบคุณแคทดัม
อ่า ขอบคุณข้อมูลจากแคทดำนะครับผมโอ้ หงส์ติดฝิ่นเพิ่งเคยได้ยินมาในปัจจุบันนี้
ผมก็เพิ่งเคยได้ยินว่าหงส์ติดฝิ่นมันจะสามารถทำให้มันรุนแรงขนาดนี้ได้ นะครับ
หงติดแค่นี้กระจอกครับผม
ทำไมฮะ
บ้านเรายิ่งกว่าหงติดฟิน
มีอะไรฮะ
หงเหนือมังกร
ครับ
ข่าวคุณต่อเลยครับผม กูตัดทิ้งเลยกูรีบตัดทิ้งเลย
เอ้าหงเหนือมังกรเลยนะเว้ย
ก็หงส์เหนือมังกรนั่นเป็นละครที่ใหญ่
เดี๋ยวนะอ่ะ เดี๋ยวนะทำไมอ่ะมาชาไม่กับมึงอะไรไง
อืม
โอ้โหใจร้ายว่ะ
ใคร จัดกูมานั่งตรงนี้เนี่ย เอ้าคุณหงส์เหนือมังกร
อ้าว
ข่าวคุณยังไงสิ
เรื่องนี้ครับเรารู้จักกันดีเนาะ Apple
ครับที่เป็นผลไม้
เปล่าครับที่เป็นกางเกงใน
<laughs> ครับผมใช่ฮะล่าสุดข่าวเกงใน Apple มาสวมหน้ามึงเซ่
คุณอย่าดูถูก
Apple
Apple นะนี่คือผลไม้ห่อไข่นะคุณ
ทำไม กูเคยได้ยินแต่ไข่
มันห่อไงวะ
ก็ดูนะกูเคยได้ยินแต่ผักห่ออันนี้ผลไม้ห่อไข่เลยเหรอ
ไข่อะไรโตๆกันแล้วคิดเองก็ได้นะครับ
โอ้โห
แต่จริงๆเราไม่ได้พูดถึงผลไม้
เอ้าจริง
Apple หรือกางเกงใน Apple เราพูดถึง Apple ที่ทำพวกมือถือทำอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะไรทั้งหลายแหล่
อ๋อ Apple อะไรอิเล็กทรอนิกส์ว่าไปทำไมฮะทำไมเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้น
มันมีเรื่องนี้ครับผม Apple ฟ้องบริษัทสวิสใช้โลโก้รูป Apple แต่ไอ้บริษัทที่ว่าอยู่มาก่อน
ครับผม
Apple ตั้งหลายปี
เรียบ10ครับ ไปทำอย่างนั้นทำไมไปฟ้องเขาก่อนซะแล้วยังไงสิ
ราย งานจาก Y ครับผม
ครับผม
WIRED นะครับ Apple ได้ยื่นฟ้องบริษัท
WIID
Fruit Union Swiss ที่สวิตเซอร์แลนด์
อือหือ
ที่สวิตเซอร์แลนด์โอเค
ซึ่งบริษัท ใช่ครับซึ่งบริษัทที่ว่านี้ครับมีอายุถึง111 ปี
โอ้โหไปฟ้องเขาเลย
ฟ้องด้วยข้อหาที่ว่าใช้โลโก้รูป Apple สีแดงที่มีสัญลักษณ์บวกอยู่ภายใน Apple
อ้าว
ดูยังไงก็อาจจะไม่ซึ่งดูตรงนี้อาจจะไม่ค่อยเหมือน
อ้าว
Apple เท่าไหร่นะครับแต่ทาง Apple อ้างมาอย่างนี้ครับว่าต้องการครอบครองสิทธิทรัพย์สินทางปัญญาถ้าหาก Apple ชนะคดีขึ้นมาครับ Fruit Union ตัวนี้นะครับก็จะต้อง
ต้องเปลี่ยนเหรอ
โดนบังคับให้เปลี่ยนโลโก้ใช่ครับ
อะไรนะเขาจะเปลี่ยนเขาใช้ก่อนใช่ไหม
ไอ้นี่มีมาก่อน Apple Inc. ด้วยซ้ำ
เขา ได้แต่ทำไมเขาถึงเลือกว่ะนี่น่าสนใจเรื่องหนึ่งเรามองเป็นข่าวฮาก็ได้แต่เราน่าสนใจเรื่องหนึ่งมากเลยนะว่า เฮ้ยทำไมเขาฟ้องวะ ทำไม
นั่นน่ะสิ
เขาฟ้องวะแต่ที่ก็ไอ้บริษัทนี้มันอยู่ตั้งนานแล้วอะ
ใช่
ครับทางแอป
ทางบ้านผู้บริหาร
ครับผม
อันนี้จากทางผู้บริหารเขาก็ชี้แจงมาเหมือนกันครับว่า Apple ควรจะเป็นสัญลักษณ์ที่เป็นสากลและควรเป็นสิทธิ์ของทุกคนทุกคนในการใช้งาน
อ๋อ โอเค
เพราะ Apple มันเป็นผลไม้ที่เราเห็นในทั่วไปอะเนาะ
ครับผมผลไม้ห่อไข่นะครับ
หืม
ใช่
ใช่
มันห่อไงวะอันนี้ไม่รู้
ถามดิ
น่ะ
ก็บอกแล้วไงโตกันแล้วคิดกันเองได้ว่าไข่อะไร
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมึงพูดอย่างนี้มึงก็บอกว่ากูโง่อะดิ
ครับ แย่เลยเอ้ามีอาทางน่าสนใจมากทุกคนคิดเห็นเรื่องนี้กันใน Twitch ของเรานะครับสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ
ไม่ได้นะครับ
ครับ เรื่องของอันนี้นะอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดว่าทาง Apple Inc. เนี่ยชนะคดีจริงๆเนี่ยมันกลายเป็นว่า Apple ไม่ถูกใช้เลยนะโลโก้เนี่ย
แต่ว่า Apple มันเนาะ มันกลาย Apple เนี่ยก็มีคนเรียกร้องอย่างหนึ่งว่ามันควรจะเป็นสัญลักษณ์สากลมากกว่า
ใช่
ไม่นะ
ทุกคนได้ใช้หมดอ่ะ
ทุกคนน่าจะควรใช้หมด
คุณณัฐวัฒน์ฮะ
ครับผม
เอาจริงๆไอ้นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ Apple ฟ้องเรื่องนี้ด้วยซ้ำ
เอาแล้ว Apple ไปฟ้องเรื่องไหนกันอีกอะถ้าอย่างนั้นอะ
ก่อนหน้านี้เคยยื่นขอรูปภาพประกอบ Apple เคยยื่นขอรูปภาพประกอบ Apple Granny Smith ขาวดำครับซึ่งอนุมัติแค่บางส่วน
โห แล้วสรุปคือ ได้แค่บางส่วน
ก็ได้แค่บางก็เดี๋ยวต้องไปอันนี้ติดตามข่าวได้อีกทีหนึ่งนะครับ
ติดตามข่าวกันล่วงหน้าไม่ยังไม่เจาะลึกอะไรมากแต่ว่าน่าสนใจว่าเดี๋ยวนี้
ยังไม่ได้ลงลึก
Apple อะไรก็ว่าไปนะครับอ้าวมีอะไรอีกเหรอคุณเตอร์ตรงนี้คุณสรัญยูฮะ
ก่อนไปข่าวต่อไปอันนี้ทิ้งท้ายนิดนึงนะครับว่าอนาคตกลัวว่า
จ้ะ
Apple จะไปฟ้องนิวตันด้วยนี่แหละ
ครับผมเพราะว่านิวตันนะฮะก็
มันไม่ยอมกับ Apple น่ะ
มึก
อ่ะเพิ่งนะ มึงทำไมเสื้อแซนนิวตันอะไรไง
ครับผม เอางี้ครับคุณสรัญยูฮะเวลาที่เหลืออยู่10 นาทีตรงนี้นะผมขออนุญาตใช้เวลา1 นาทีในการตีคุณได้ไหม
ตีแค่วิเดียวก็ครบแล้วครับป้าข่าวต่อไป
โอเค ครับผม
รู้จักห้องกล้วยไร่กันไหมครับทุกท่าน
เอ้ยคล้องไว้ได้ครับ
ก็หัวไรก็หัวไร
คล้องไว้ได้ฮะ ครับผม
ถูกแล้ว
ถูกแล้วคล้องเมื่อกี้ได้ยินคล้องคุยไข่เมื่อกี้
ห้องกล้วยไข่
กองห้วยไร่กองห้วยไร่
สงสัยผมจะเป็นคนจิตใจไม่ดีสำหรับคุณเท่าไหร่เมื่อกี้ไอ้ยังไงครับ
ช่วงนี้ คุณก้องเขาก็มีงานออกงานคอนเสิร์ตไปออกรายการนั่นนี่นู่นเต็มไปหมดเนาะ
ออกเยอะมากช่วงนี้
แต่ทีนี้ครับไปออกคอนเสิร์ตหนึ่งครับเขาจะร้องเพลงใส่ว่าสิบทิมกัน
แต่ว่าที่ประทิมกันแล้วทำไมเจ้าบอยทิมอายวะ
อ๋อก็เรื่องของเขาสิ
เห็นมึงจบง่ายๆอย่างนี้เลยไอ้ยังไงทำไมถึงเกิดเหตุการณ์
เหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้ครับ
ครับ
เพลงนี้ปกติเรารู้กันดีนะครับว่าเป็นเพลงฮิตช้าๆซึ้งๆครับร้องกันได้ทั่วบ้านทั่วเมือง
อ่าฮะ
ไหนพี่ไปเล่นไหนคุณณัฐวัฒน์ร้องให้หน่อยสิครับ
ใส่ว่าสิบอทิมเกิ
โอเคครับ
น
โอเคพอแล้วฮะเดี๋ยวลิขสิทธิ์ขึ้น
แต่ทีนี้ประเด็นมันอยู่ที่ว่าแฟนเพลงหน้าเวทีแม่งเต้นกันมันสะบัดเลย
เดี๋ยวมึงเต้นเพลงอะไรนะ
ใส่ว่าสิบทิมกัน
พี่กูดังเพลงเดียวให้กูร้องดีๆสักเพลงเถอะมึงอย่าเพิ่งเต้น
อันนี้ครับเรามีคลิป
เดี๋ยวกูพาเต้น มึงไป search ดูในเน็ตมึงก็รู้ว่ากูดังเพลงเดียว ปล่อยกูฉายแสงเถอะพี่ ขอโทษพี่น้องแฟนเพลงด้วยนะทำความเข้าใจกับพี่เขานะครับผมมึงเต้นใส่เพลงช้าทำไมกูก็ตามอารมณ์ไปด้วยทำไมนะครับ หัวใจสวายน้องบอกซาบ่สิว่าไผกันบ่ได้
นี่นะครับ
มาจินทูมา
ถึงขั้นประกาศออกไปเลยครับว่าอย่าเพิ่งอย่าเต้นได้ไหมกูดังแค่เพลงเดียว
เพลงเดียวเฮ้ย ไอ้กล้องไอ้กล้องไอ้บอได้ดังเพลงเดียวดอกไอ้
มีเพลงไหนดังอีกบอย
ว่าเพลงไหนวะ
เอาอีดอกทอง
ไม่มันจะมีแบบที่ประกอบละครอีกหรืออะไรอย่างงี้ที่ดังแต่ว่าที่เขาแซวๆกันคือ
เออ นี่ไงเพลงอะไรนะค่อง
คู่ครองว่า
เอาคู่ครองเหรอ
คู่ครองคู่ครอง มันมีเพลงนึงกำลังมาใหม่เลยเดี๋ยวให้พี่สองคน cover ชื่อคู่พ่อง
ให้คุณณัฐวัฒน์ร้อง cover คนเดียวแล้วกันครับ
โอเค
เฮ้ยเฮ้ยถ้าคู่พ่องกับผมแต่ถ้าคู่แม่งกับมัน
ว่าไป อ๋อ
เอ้ยอย่าแค่แรง
ก็ดูนะ ครับคุณสองคนด่ากันข้ามหูกูไปมาเลยครับ
ข่าวต่อไปเฮ้อะ
ครับไปเรื่องต่อไปแล้วกันก็พูดแรกถือขอว่าอะไรนะอย่าเพิ่งเต้นได้ไหมกูดังเพลงเดียวก็คือเอาง่ายๆว่าอย่ารบกวนเขาแล้วกันเขาร้องอยู่
อืม อืม
ประมาณนี้ใช่ไหมคุณสรัญยู
ใช่ครับ
ประมาณนี้ส่วนของผมนะฮะวันนี้ผมจะมาคุยกันในเรื่องราวของเรียกว่า คุณมีปัญหาประสบปัญหาสิ่งนี้ไหมครับในวัยเด็กของคุณ นะครับคุณสามารถฟังเสียงตือดื้อแล้วไปได้เลย3 วิ
ฮะ
ครับ
อ๋อ
ในสภาวะที่คุณอยากกินไอติมนะสักเจ้าหนึ่งนะครับแต่เขาไม่จอดให้มีคนแก้ไขให้แล้วครับปัญหานี้
ยังไงฮะ
มีการแก้ไขให้แล้วนะครับผมไม่น่าเชื่อหมดปัญหาเรียกไม่ทันทำป้ายไอติมโปรดจอดให้กูด้วยนะครับติดป้ายไว้หน้าบ้าน
ไอติม bus ไอติม car stop
ไอติม car stop นะครับผมเขามีแต่ car park อันนี้ไอติมโปรด please stop ให้หน้าบ้านกูด้วยนะฮะ จากชาวใช้งาน TikTok ตรงนี้เนี่ยมาใช้ผู้ใช้บัญชีนะครับผมแอดนายิกา8นะฮะขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับตรงนี้ก็เคยประสบปัญหาเจอเหตุการณ์นี้คือไอติมไม่ยอมจอดเลยนะฮะที่เขาโพสต์สคริปต์เขาบอกว่าเขาโอ้โห2
ครับ อืม
เดือนแล้วแม่งไอติมไม่ยอมจอดเลยเขาก็เลยติดป้ายหมายประกาศแวนิวพี่เอง
ต่อให้กูด้วย
นี่เห็นไหมเขาจะมีป้ายเตือนต่างๆนี่
แบบประมาณว่า จอดให้ด้วยเลาะ
และอันนี้อะไรเนี่ย
ไหนเนี่ย
เป็นรถติมมาไหมสรุปมาไหม
นี่3 วันต่อมาครับผม
เตเดเดเตเดเด
เออ
ผิดเอ้ยผิดอันผิดอันผิดอันตื้อดื้อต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 ื้อ
ตื้อตื้อตื้อ ตื้อตื้อตื้อปะตึงตึงปะตึงตื้อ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 ตึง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 ตื้อ
ตื้อ ดื้อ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 ตื้อตื้อ ตื้อตื้อดื้อดื้อตื้อ
ตึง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 
แม่งเอ๋ย
เนี่ยมึงเห็นไหมตันยูเขาเล่นกับมึงไหม
อืม
ไม่เกี่ยวกับผมสิ
อ๋อเหรอ น่าแต่ว่าอันนี้คือแก้ปัญหาค่ะแปะป้ายไว้หน้าบ้านเลยแล้วไม่น่าเชื่อนะครับว่ารถก็มาเข้ามาจอดให้ด้วยนะครับภายในขณะนี้เป็นอีกวิธีแก้หนึ่งที่น่าจะลองทำ
อืม ครับ
ดูแล้วเกลียดเพลงนี้มากเลย
น่าลองเหมือนกันนะครับเนี่ยเอาจริง
น่าลองนะครับวิธีนี้อ่ะใครที่พลาดรถติมบ่อยๆลองใช้ไอเดียนี้ดูนะครับบอกก็เลยว่าเฮ้ยมันเฟี้ยวมากนะครับแต่ดูหน้าเขาด้วยเล่นกับมึงไหมนะครับเมื่อกี้
ครับผม ครับผม
เฮ้ยไม่เกี่ยวดิ
อ๋อไม่ใช่ นะครับอ่ะสุดท้ายนี้ฮะ
เอ้า ปิดท้ายครับตรงนี้ฮะกับข่าวนี้ผมเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับในเรื่องราวของประเทศจีนเนาะใน มณฑลเซี่ยงไฮ้ครับผมกินอร่อยกับปักกิ่งนะคู่กันกำลังอร่อยเลย
เดี๋ยว
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับโทษที
ไอ้พวกกินบ้านกินเมือง
ไม่ใช่ครับผม ไม่ใช่อะไรฮะ
ครับ
กูดักมึงก่อนนะ
ดักเหรอเอาเลยนะขอโทษนะฮะคนในไลฟ์นี่ผมชอบมากนะคนในไลฟ์เขาคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าหูฟังผมนะฮะสงสารพี่ก้องนะฮะ
ครับ
แล้วก็ตอนพี่ไปได้ร้องเพลงนะฮะโอ้อยากจะลดหูฟังทิ้งเลยนะฮะตอนนี้เขา
ครับ
<laughs> นะครับ คนในไลฟ์แม่ขยันเปิดเพลงซะด้วยเขาบอกมานะคุณฟิล์มมาน่ารักนะบอก <laughs> ขยันเปิดเพลงซะด้วยอ่ะครับผม
เอ้า ตรงนี้ผมเกี่ยวกับเรื่องราวเกี่ยวกับ มหาวิทยาลัยใน มณฑลเซี่ยงไฮ้ครับผม
ปิดข่าวสุดท้ายพอดี
รับนักศึกษาใหม่ครับ
เยี่ยมเลยฮะ
แต่นักศึกษาคนนี้ไม่ใช่คน
ฮะแล้วเขาไปเฮียอะไรอ่ะ
เฮ้ย เป็นห่านแล้วกันเป็นห่าน
เขาเป็นห่านนะผม
เป็นห่านนะ
ใช่รับห่านเป็นนักศึกษาครับผมมหาวิทยาลัยด้านการเดินเรือของเซี่ยงไฮ้ผมรับดูแลเจ้ากูกูครับเป็นห่านฮะจาก
ครับ ครับผม
เจ้าของคนเดิม ทั้งยังได้ตอบจดหมายแสดงเฮ้ย
จบแล้วครับสวัสดีครับ จบแล้วครับ
ยัง
เดี๋ยวห่าน ยังไม่จบยังไม่จบ
ห่านยังไม่จบ ทั้งยังได้ตอบจดหมายแสดงความยินดีกับเจ้ากูกูที่ได้เป็นนักศึกษาใหม่ของโครงการศึกษาฟาร์มสัตว์ปีกด้วย
แล้วห่านด้วยนะ ครับผม ครับ
ฟาร์มสัตว์ปีกศึกษาฟาร์มสัตว์ปีก
ฟาร์มสัตว์ปีก
เป็นห่านศึกษาฟาร์มสัตว์ปีกนะครับผม
ครับ
ในคณะระบบนิเวศวิทยาทางทะเลสาบของมหาวิทยาลัย
ครับ ครับ ครับ
โดยอันนี้ผมโดยมหาลัยนี้ติดกับทะเลสาบนะฮะที่ได้รับการอนุรักษ์และมีฝูงห่านอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากมีเพื่อนด้วย
โอ้มีเพื่อนด้วยมีเพื่อนเรียนด้วยโอ้ไม่น่าเชื่อ
มีเพื่อนเรียนด้วย ด้านเจ้าของเดิมผมของเจ้ากูกูบอกว่าเธอเลี้ยงดูห่านตัวนี้มาเป็นเวลา1 ปีครึ่งแล้วโดยเธอได้พบว่ากูกูเนี่ยตอนที่ยังเป็นเด็กนะครับผม
ตอนที่ยังเป็นเด็กด้วยเข้าไป
ขณะที่ไปตกปลาและ ได้นำมันมาเลี้ยงดูจนกลายเป็นห่านหนุ่มรูปงามโอ้ดูรูปงามด้วย
รูปงามซะด้วย
ซึ่งเธอก็หวังว่ากูกูจะมีความสุขในบ้านใหม่ซึ่งกูกูจะได้ไม่เหงาเพราะมีคู่ของได้เจอคู่ของมันเป็นคู่ในฝูงใหญ่ด้วย
ครับ โอ้เยี่ยมมาอันนี้
ขณะที่ชาวเน็ต ที่เป็นชาวจีนนะผมได้อวยพรเจ้ากูกูมีความสุขนะฮะและได้ว่ายน้ำเล่นในทะเลสาบขนาดใหญ่นะครับโดยมีหลายคนที่ชื่นชมเจ้าของเดิมของเจ้ากูกูว่า แหมดูแลอย่างรักและเป็นห่วงห่านของตัวเองขนาดนี้ทั้งพยายาม มองหาบ้านหลังใหม่ให้กับมันแม้ว่าตนเองจะไม่สามารถดูแลห่านได้แล้วก็ตาม
โอ้ เป็นไรว่าไปแบบเอ้ยแต่แล้วตอนรับจบนะครับไม่น่าเชื่อนะว่าตอนจุดจบห่านตัวนี้นะจะรับใช้ชาติด้วยการกระโดดไม่ใช่ไม่มี
ไม่มี
ไม่ใช่ ไม่ผมนึกสภาพไม่ออกอ่ะ
นะครับ ทำไมฮะ
เขาเป็นนักศึกษาใช่ป่ะแล้วถ้าถึงวิธีประสาทปริญญาอะไรเงี้ยเขาจะทำยังไง
วิธีประสาทปริญญาเหรอฮะน่าจะให้ครูหาดนะฮะ
ครับผม
คาบ เนี่ยแล้วก็มอบให้แกทีส่งต่อ
ใบปริญญาบัตร
ไปปริญญาบัตร
คาบไว้
คาบแล้วก็แงบ
แล้วก็แกวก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 
เฮ้ยแต่
ลงไอ้นี่ไป
เดี๋ยวแควกกันเป็ดเหี้ย
แล้วมันร้องไงว่าห่านอ่ะ
ห่านห่านเอ้ยห่านร้องไงวะคุณดู
ว่าห่านร้องไงวะ
คุณดูเวลา2 นาทีที่เหลืออยู่ตรงนี้ห่านร้องไงห่านร้องห้องไอ้เหี้ยไม่มาแล้วไอ้สัตว์ นี่มา
เอ้า
เฮ้ยมึงดูคอมเมนต์ในไลฟ์เนี่ยห่านร้องอะไรห่านร้องห้อง
ห่านหรือหมาวะ
คุณไม่เคยเจอเหรอห่านอ่ะ
สุดท้ายแล้วครับอันนี้
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
นี่มาแล้วห้องนี่ห้อง
นี่ไงห้อง
หมดแล้วในเวลาของเรา30 นาทีตรงนี้นะครับแต่ว่าสนุกสนาน
ปิดท้ายกับภาพ แปลกๆนะฮะคลิปวันนี้นะผมเป็น
เดี๋ยวปิดท้ายกันเนาะเป็นน่ารักน่ารักวันนี้นะครับท้ายรายการว่าไปคุณสรายูครับวันนี้ข่าวของเรามาจากแหล่งไหนกันบ้างฮะ
ขอบคุณแหล่งข่าวจากแคทดัมบล็อกนันแล้วก็ ผมเพจรายการโหนกระแสรวมไปถึงนี่นะครับ
อมรินทร์
รวมไปถึง
อมรินทร์ใช่ไหมอมรินทร์ทีวี
อมรินทร์ทีวีครับ
อมรินทร์ทีวีขอบคุณแหล่งข่าววันนี้ดีๆให้กับคุณสรัญยูณรงค์ชีพ นะฮะคุณสรัญฮะเราจะเจอกันทีชาติไหนฮะ
เจอกันอีกทีโอ้โหชาตินี้แหละครับแต่เจอกันพุธที่3ของเดือนหน้าเดือนสุดท้ายของรายการนี้นะครับ
สุดท้ายแล้วเหรอครับ
สุดท้ายแล้วครับ
สุดท้ายแล้วเหรอโอ้ตายแล้วรายการ
เดี๋ยวพบกับรายการใหม่จากทางพี่บาสได้นะครับ
ครับผมแต่เรามีข่าวอย่างที่บอกกันข่าวเราเบาสมองนะฮะแต่หลังๆนี่เริ่มเป็นข่าวอภินิหารขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วนะ
คลิปวิดีโอปิดท้ายนี้นะผม
เอางี้ก่อนปิดท้ายขอบคุณก่อนแล้วกันวันนี้มาแทนให้วันนี้ขอบคุณคุณณัฐวัฒน์ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
อ้าวคลิปวิดีโอปิดท้ายนะครับในวันนี้นะผมเป็นคลิปวิดีโอเรื่องของความฉลาดของแมวนะครับผมเมื่อเวลาแบบว่าเราเอาคุณเคยเห็นป่ะเหรียญไว้ข้างบน แล้วเสร็จปุ๊บพอเอาปุ๊บ
อ๋อ
ผลักเหรียญให้มันลงมาข้างล่างแล้วก็ตะปบ
เป็นคลิป
เป็นการสอนแมวแล้วแมวก็ทำได้
เอ้ยเก่ง
เราเทียบระหว่างแมวในคลิปกับแมวบ้านนะครับที่เราเลี้ยงกันเป็นยังไงเดี๋ยวดูกันนะฮะเดี๋ยวขอตัว เดี๋ยวชมคลิปจบปุ๊บ เชิญรับชมกันต่อไปนะฮะเป็นรายการ
รายการต่อไปของเราวันนี้เขามารอแล้วครับ The Multiple Change นะครับ
ครับผม
EP ที่
นะครับผม
9
ครับ
เกม
ดูซิว่าใคร
ครับเกมโคตรคูล
ดูซิว่าใครจะไปไหนนะครับผม ผู้ชนะ
ไปไหน
ไหน
อ๋อ
ไปรายการไหนที่ทีนะครับผม
เฮ้ยเดี๋ยวครับผม
นั่นแหละฮะเอ้าโอเคฮะสำหรับวันนี้นะครับผมข่าวข้นหวานมันต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ไปเล่นณัฐวัฒน์ครับ
ผมนัท นันทวัฒน์ครับ
ผมสรัญยูครับ
ครับผม
ลาไปก่อนตรงนี้นะครับผมเจอกันครั้งหน้าครับข่าวข้นหวานมันครับสวัสดีครับ
ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเราไปกรรมกรข่าวต่อไม่มี
ไม่มี
You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You'll
อ๋อ
ไอ้เหี้ย
รู้เลยว่าใครหา
รู้เลยว่าใครหา